สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆวันนี้ผมได้ เล้งนะครับ กระดูกเล้งมา สองกิโลนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู เล้งแซบ นะครับ ต้มเล้งแซ็ป นี่นะครับ หน้าตาของ กระดูกเล้ง เดี๋ยวเรา ไปลงมือทำกันเลยนะครับ ติดตามชมกันต่อครับ เดี๋ยวเรามาทำการล้างกระดูกเล้งกันก่อนนะครับ ล้างให้ เศษเลือดที่ติดมากับเล้งเนี่ยออกนิดนึงนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาที่ เล้งเนี่ยที่เขาอยู่ใน เขียงหมูอ่ะ ก็จะเราก็ไม่รู้ว่ามี ปนเปื้อนอะไรหรือเปล่านะครับ เราก็เลยต้องมาล้าง สักหน่อยนะครับ แล้วก็พยายามเลาะเอา เนี่ยนะครับไขมันที่อยู่ตรงร่องกลางเนี่ย ของเล้งเนี่ยออกด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำให้น้ำเล้งของเรา ไม่ขุ่นนะครับ นี่นะครับ ตรงร่องกลางตรงนี้เราก็จะทำการ เลาะเอา ไขมันนะครับ ออกให้หมดนะครับ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอตัวล้างไปทั้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ขั้นตอนการต้ม เล้งกันเลยนะครับ ติดตามชมกันนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ เมนู ต้มเล้งแซ็บ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย กระดูกเล้ง รากผักชี ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า หอมแดง กระเทียม กระเทียมดอง และน้ำกระเทียมดอง ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว เกลือ น้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็นำน้ำใส่หม้อนะครับ ตั้งเตา แล้วก็เปิดไฟ ต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เกลือนะครับ เกลือป่น แล้วก็ใส่รากผักชี ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ข่าหั่นแว่นนะครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ น้ำกระเทียมดองกับ หัวกระเทียมดองนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวปล่อยไว้ให้น้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักพักแล้ว น้ำก็เริ่มจะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปิดฝา แล้วก็จะนำกระดูกเล้งใส่หม้อลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องรอให้น้ำเดือดพล่านนะครับ เอาแค่ เริ่มร้อนเราก็จะนำกระดูกเล้งใส่ลงไปนะครับ เมื่อเราต้มเล้งมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามีฟองนะครับลอยอยู่ที่หน้า เราก็จะทำการช้อนนะครับ ทำการช้อนฟองออกทั้งหมดเลยนะครับ ฟองก็เกิดมาจาก เลือดนะครับ เลือดที่ติดมากับ กระดูกเล้งของเรานะครับ เราก็จะทำการตักช้อนออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราช้อนฟองออกทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเริ่มทำการปรุงกันเลยนะครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการคนทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนำใบมะกรูดใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝา เอาไว้นะครับ รอให้น้ำเดือดนะครับ เมื่อต้มเล้งเราเสร็จแล้วเราก็จะมาตักเสิร์ฟกันเลยนะครับ เล้งเปื่อยดีมากๆเลยนะครับ น่ารับประทานมากๆเลยครับ ร้อนๆควันฉุยเลยนะครับ โรยแต่งหน้าด้วยผักชีฝรั่งและต้นหอมซอย ใส่น้ำปลาพริกซอยน้ำมะนาวเพิ่มความเข้มข้นและความ จัดจ้าน สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ